กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านน้องแสนแล้วก็พี่ชัยนะครับก็คือว่าจะมาสอบถามแนวทางของน้องแสนแล้วก็พี่ชัยนะครับงวดที่ผ่านมานะครับผมแอดมินได้ยินข่าวว่า665ถูก3ตัวตรงเนาะน้องแสนเป็นเด็กมีเซนส์นะครับสำหรับงวดนี้น้องแสนบอกฝันดีแล้วฝันในลักษณะงวดที่ผ่านมามีคนมาบอกเลข3ตัวแตกนะครับงวดที่ผ่านมาเนาะ นะครับงวดนี้ FC ที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะแนวทางน้องแสนจะเป็นแบบไหนเนาะได้ตัวไหนมานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของน้องแสนพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ชัยแล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องแสน
ครับผม
เรียกเป็นน้องหรือว่าเรียกเป็นอะไร
น้อง น้องแสนเป็นหลานครับ
น้องแสนเป็นหลานของพี่ชัย
ครับ ครับผม
นะครับผมวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านของพี่ชัยแล้วก็
ครับ
บ้านของน้องแสนเนาะเป็นหลานของพี่ชัยนะครับ
ครับ
ก็คือว่าจะมาสอบถามแนวทางความฝันของหลานนะครับว่าเห็นพี่ชัยเนี่ยพูดให้ฟังว่าหลานฝันดีเป็นเด็กมีเซนส์ใช่ไหมครับพี่
ครับ ฝันดีครับ ครับผมครับผม
โอ
ชุดที่แล้วให้เข้าสามตัวตรงครับ
้ โหครับ3ตัวตรงเลยใช่ไหมพี่
ครับผม
ก็คือหลานน้องแสนนี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
นะครับผม
ก็คือฝันเนาะ
ครับ ก็คือว่าหลานนี่เป็นคนมีเซนส์ใช่ไหมพี่
ครับผม
ครับที่มาที่ไปนี่หลานนี่เป็นลูกของใครครับ
ของพี่สาวครับลูก
เป็นลูกของพี่สาวเนาะ
ครับผมเป็นลูกของพี่สาว
ครับ ที่ว่าบอกเข้า3ตัวตรงนี้บอกใครซื้อถูกครับพี่
ย่ายายเออยายนะครับบอกยายยายถูก
อ๋อใช่ไหมหนูบอกยายซื้อถูก3ตัวเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ย ในลักษณะที่ว่าหนูไปบอกยายถูกเนี่ย เขามาบอกหนูเลขเป็นตัวเลยใช่ไหมหนู
ครับ
ทีนี้ของงวดนี้นี่ฝันหรือยังครับ
ฝันแล้วครับ
โอ้ฝันแล้ว ฝันว่ายังไงครับในความฝัน
ฝันว่าไง
ฝันว่าเขามาบอกเลขครับ
ฝันว่าเขามาบอกเลข
ฝันว่าเขามาบอกเลข
โอ้ยใครเป็นคนมาบอกครับ
เป็นผู้ชายครับ
เป็นผู้ชาย
อืม
เขามาบอกตอนไหนครับ
บอกเมื่อคืนครับ
อ๋อบอกมาคืนมาบอกยังไงลูก
มาบอกว่าให้ซื้อเลขนี่
อืม ครับ
ให้ซื้อเลข ตัวไหนครับหนู
045ครับ
045ครับเดี๋ยวหนูรู้ไหมครับลูกว่าผู้ชายที่มาบอกเนี่ยเป็นใครครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้จักเขาเลย เขามาบอกที่ไหนครับที่บ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
เขามาบอกในฝันเนี่ย
หนู
ครับ
ครับอืมในฝัน
ออกมาบอกในฝัน ครับผม ก็คือว่าเรางวดก่อนที่ว่าหนูบอกยายถูก3ตัวเนี่ยก็เป็นผู้ชายคนนี้ใช่ไหมที่มาบอก
ครับ
ครับเขาหน้าตาเป็นไงหน้าเละไหมหรือว่ายังไง
ไม่เห็นหน้าครับ
มีหินา
อืมแต่รู้ว่าเป็นผู้ชายใช่ไหม
อ๋อเพราะว่าได้ยินเสียงเขาใช่ไหม
ได้ยินเสียงมาบอกใช่ไหมเสียงเป็นผู้ชาย
ใช่
อืม
อืมครับผม ก็คือว่า เคยฝันเห็นเขาหรือว่าได้ยินเสียงเขามาบอกบ่อยบ่อยไหมครับหนู
ไม่ค่อยบ่อยครับบางทีก็บอก
อืม
อ๋อ
อืม
บางทีก็บอกอืม ก็คือว่าหนูนี่อาจจะมี บุญสัมพันธ์กันกับเขาก็ได้เขาก็เลยมาบอก หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ใช่ไหมพี่
ครับหรืออาจจะเป็นภูมิบ้านหรืออาจจะเป็นก็ไม่รู้เนาะพอร้านคนฝันแต่ก็อาจจะเป็นภูมิบ้านหรือว่าเป็นปู่ย่าตายายที่มาเรียกบอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ ครับ ครับครับอืมแล้ว
แล้วหลานก็มีเส้นด้วยครับ
อ๋อ น้องแสนนี่สมัยเด็กๆเคยไปเรียนทำหรือว่าอะไรมาอย่างงี้ไหมครับ
ก็เมื่อก่อนนี่ตอนพี่สาวท้องเนาะก็เคยไปขอก็ขอก็เป็นพระแม่นั่นแหละพระแม่อุมาเนาะ
ครับ อ๋อพระแม่อุมาเนาะ
ครับขอจากพระแม่อุมาที่นี่พระแม่อุมาก็เลยให้มาอย่างเงี้ยก็เลยมาเป็น
อืม
พอไปขอปุ๊บก็พี่สาวก็ท้องก็เขาก็มีแฟนนะแต่พี่สาวเนี่ยจะค่อนข้างจะอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ย
ของอ๋อ ครับ
ครับจะมีลูกยากอะไรเงี้ย
ไปขอ ไปขอให้มีน้องแสน
ใช่ครับ
ก็เลยมีน้องแสนขึ้นมาเนาะ
ครับผม
ไม่แน่น้อง
แสดงว่าลูกประทานมา
ครับเป็น
เออลูกประธาน
ประทานมา
ไปขอพระแม่อุมาเทวีมา
อ๋อไม่แน่เนาะน้องแสนอาจ
ครับครับ
จะมีเส้นที่ว่าน้องแสนมีเส้นมีจิตสัมผัสก็คือว่าเป็นลูกที่ประทานมา
ครับ
พระแม่อุมาประทานมาให้
ครับ
เป็นร่างทรงพระแม่อุมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ครับ
นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะน้องแสนก็เลยโตมามีเซนส์นะครับผมสื่อสาร แต่ว่าสื่อสารก็ไม่ส่งสื่อสารเนาะน้องแสนเนาะคือว่าได้ยินเขามาบอก
ครับ
ในลักษณะที่เขามาบอกเนี่ยเสียงมันเข้ามาในหูเลยใช่ไหมน้องแสน
ใช่ครับ
เขาบอกว่าอย่างไงครับขออีกรอบหนึ่ง
045ครับ
เขาบอกให้ไปซื้อเอาเดอร์อย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
เขาบอก045
ครับ
อ๋อครับผม ที่นี่อันงวดที่ว่าน้องแสนบอกเขาบอกถูก3ตัวที่ไปบอกยายถูกยายซื้อถูกเยอะไหมน้องแสน
20 บาท
อ๋อ20 บาทอ๋อครับผมยายคุณยายนี่ก็คือเป็นแม่ของพี่ชัยเนาะ
20 บาท แม่ของพี่ครับ
แต่ว่าได้บอกพี่ชัยไหมครับที่ว่าน้องบอกถูก
ก็บอกเหมือนกันแต่พี่ไม่ได้ซื้อนะครับครับ
อ๋อกับไม่ทันได้สนใจอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ท่านได้สนใจก็ไม่ค่อยได้เล่น
อืมก็มีแต่ยายเนาะที่ว่าไปซื้อถูก
นะครับ มีแต่ยายนะครับ 5 บาท10 บาทแกชอบซื้อ
เพราะว่าคนเฒ่าแถวบ้านเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ก็ซื้อตามกำลังที่เขามีเนาะ
ครับตามกำลัง
แต่ว่าถูก3ตัวก็ถือว่าเยอะนะครับผมเนาะ
เยอะเยอะครับ
3ตัวเนาะ
ครับผม
10 20 บาทก็ถือว่าถูกเยอะนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ครับวันนี้ก็ได้แนวทางความฝันของน้องแสนนะครับเด็กมีเซนส์เนาะแล้วก็พี่ชัยนี่มีแนวทางจะแบ่งปัน FC ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
เป็นแนวทางนี่ มีที่ไปที่มาอย่างไงพี่
ก็มันเป็นหวยคำนวณเนาะมันเป็นหวยคำนวณที่ พอดีแบบเราก็ดูมาหลายรอบแล้วแบบคือมันเป็นหวยคำนวณ งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ
โอ้ครับผม
เข้า65แล้วก็59ด้วย
โอ้ครับผม
ครับ ครับผม
อืมก็คือว่าพี่ชัยเนี่ยดูมาสักพักแล้ว
ว่า ครับดูมาหลายหลายหลายงวดแหละเข้าทุกงวดเลย
หลายงวดแล้วเนาะ โอ้เขาทุกงวดเลย
ครับ เข้าทุกงวดเลยแต่มางวดที่แล้วนะที่ว่า
ครับ
เข้าสองตัวเลยคือทั้งบนทั้งล่าง
โอ
ทั้ง65 แล้วก็59
้ ครับครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ก็คือว่า
เลขชุดนี้ชุดเดียวกันนี่แหละ
สูตรเดินดีใช่ไหมพี่
สูตรเดินดีครับ
อืมครับที่มาที่ไปขออนุญาตถามพี่ได้ไหมครับ
ครับได้
พี่ไปได้มาจากไหนครับ
มันเป็นเลขสูตรนะครับเลขสูตรที่เขาคำนวณออกมานะครับ
คือว่าเขาให้มาอีกที
เขาให้มาอีกทีหนึ่งนะครับ
อืมอาจจะเป็นนักคำนวณแถวๆบ้านนี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืมครับก็คือว่า
ชุดที่แล้วเขาก็ให้มานะให้มาประมาณ7-8ตัวนี่แหละแต่ว่ามันเข่าทั้งบนทั้งล่างเลย
อ๋อ ครับครับ
ครับชุดที่แล้วนี่เขา ปังมากเลยงวดชุดที่แล้ว
อืมครับเป็นเลขสองตัวใช่ไหมพี่
ครับ เป็นเลขสองตัวครับ
อืมครับผมเป็นเลขสองตัวส่วนใหญ่เขาเน้นเป็นเลขสองตัวอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่เขาจะเน้นเป็นเลขสองตัว
อืมครับผม ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ทีนี้งวดนี้ คำนวณแล้วใช่ไหมครับพี่
ครับคำนวณแล้ว
อ๋อเขาคำนวณแล้วส่งมาให้แล้ว
ใช่ครับคำนวณแล้วส่งมาให้แล้ว
อืมครับผม เขาว่าเขาเน้นเป็นเลขสองตัวเพราะว่าเลขสองตัวนี่มันถูกบ่อยใช่ไหมครับ
ใช่เลขสองตัวมันจะเข้าบ่อย
อืมครับงวดนี้ขออนุญาตถามพี่ชัยมีตัวไหนบ้างครับ
มี97มี59แล้วก็93 90 60 67 26แล้วก็89ครับ
อืม งวดที่ผ่านมาที่ว่าถูกเนี่ยถูกตัวกลับหรือว่าถูกตรงๆพี่
ถูกทั้งตรงๆด้วยแล้วก็ตัวกลับด้วย
อ๋อ
มันเลยเข่าสองขาทั้งบนทั้งล่างครับผม
อ๋อมันเลขเขาสองขา
แต่งวดก่อนหน้านั้นก็เข่าขาหนึ่งเข่าที่ละขาเข่าที่ละขา
อืม
แต่เลขมันก็ไม่หลายตัวนะ
อ๋อ ครับครับครับ
มันก็แค่ 8ประตู
อืมครับ
8ประตู
ครับแต่ว่าที่ผ่านมานี่บนล่างเนาะ
บนนี่ที่ผ่านมานี่บนล่างเลย ครับ
อืมครับครับ ก็คือแนวทางที่พี่ชัยได้มาน่ะเป็นคนแถวๆบ้านเนาะเขาไม่เปิดเผยตัว
ใช่ครับ เขาไม่เปิดเผยตัวครับ
ครับพี่ชัยเลย
เขาส่งมาให้
ครับ
ครับ
พี่ชัยก็เลยเอามาแบ่งปันให้กับ
เอามาแบ่งปันมันเป็นเหมือนเป็นหวยคำนวณนี่แหละ
อืมครับ
ครับ
ครับ อืมก็คือว่าเธอเอ่ยชื่อไปเนี่ยคนแถวนี้รู้จักหมดเลยใช่ไหมพี่
รู้จักรู้จักครับ
อืมครับผมเพราะว่าโด่งดังพอสมควรเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับผมก็กลัวจะมีปัญหาก็เลยว่าให้พี่ชัยเนี่ยทำหน้าที่
ทำหน้าที่ให้ผมมาให้พี่มาเป็นทำหน้าที่คือบอกให้
ครับเอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเนาะ
เอามาแบ่งปันครับผม
ครับแล้วก็มีเลขของน้องแสน
มีเลขของน้องแสนด้วย
น้องแสนเป็นเด็กมีเส้นเนาะ
เด็กมีเส้น
นะครับใช่ไหมลูก อืมก็คือว่าเสียงในลักษณะเสียงที่เขามาบอกเป็นเสียงผู้ชายเนาะเสียงแก่ๆไหมครับหรือว่าเสียงหนุ่ม
เสียงแก่ๆ
เสียงเหมือนคนแก่
อ๋อ เสียงแก่ๆแล้วแต่ไม่เห็น
ครับ
รูปร่างของเขา
ครับ
ได้ยินแต่เสียงเนาะก็คือว่าได้ยินสองครั้งแล้วงวดที่ผ่านมานั่น
อืม
ถูกสามตัวใช่ไหมลูกที่เขามาบอก
ครับ
ก็คือว่าแนมมาบอกในลักษณะเดียวกัน อืมครับผมโอ้น้องแสนก็เป็นเด็กมีเซนส์เนาะนะครับผมแล้วก็มีแนวทางของพี่ชัยนะครับเป็นสูตรคำนวณ
ครับ
นี่พี่ชัยยกตัวเลขให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับ
ครับอ่า
นี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ045เป็นของน้องแสน
045 ของแสนครับผม
ถูก3ตัวนะครับงวดที่ผ่านมา
แต่สองตัวนี่ เป็นเลขคำนวณที่เขาฝากมานะครับ
ครับครับอ๋อ2ตัวด้านล่างเป็นของพี่ชัยเนาะ
ครับผม
ครับแต่งวดนี้จะผิดจะถูกเอดมินก็ไม่ได้รับประกันเนาะไม่ฟันธงว่าจะถูกเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่า
ครับผม ไม่ฟันธง ครับผม
นะครับก็คือว่าของน้องแสนนะงวดที่ผ่านมาถูกจริงเนาะคุณแม่ก็ซื้อถูกจริงแต่ว่างวดนี้ที่เขามาบอกอาจจะถูกอาจจะไม่ถูกก็ได้ใช่ไหมครับพี่ชัยเนาะเป็นแนวทางนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ เป็นแนวทางเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ครับครับ โอเคเดี๋ยวพี่ชัยไล่มาจากกล้องนี้แล้วก็ปรื๊ดสไลด์ นะครับแคปหน้าจอนะครับ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะครับผม ของน้องแสนเด็กมีเซนส์หางเดียวนะครับ นะครับ แล้วก็เลข2ตัวเป็นของพี่ชัยเนาะนะครับ2ตัวที่เห็นอยู่ด้านล่างนะครับ
ครับ ครับ
งวดก่อนนี่น้องแสนบอกตัวเดียวเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อบอกตัวเดียวถูกเลย
ถูกครับ
โอ้ย ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะ
ครับ
ครับเลยเคยรู้สึกแปลกใจกับตัวเองไหมลูกที่ว่าทำไมตัวเองถึงบอกเลขแม่นรู้สึกแปลกใจไหมครับ คิดไหมว่าทำไมตัวเองบอกแล้วยายไปซื้อถูกอย่างนี้นะ
ฝัน
บางทีก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรเนาะเป็นเด็กเนาะ
ครับเป็นเด็กเนาะ
นะครับเป็นเด็กก็อาจจะบางทีก็อาจจะฝันไปเรื่อยอย่างนี้เนาะ
ครับ
นะครับผมแต่แอดมินก็เคยฝันเหมือนกันนะในลักษณะที่เขามาบอกเป็นตัวอย่างนี้
ครับ
ครับผมของพี่ชัยนี่มีฝันไหมพี่ได้ฝันดีไหมครับ
ตอนนี้ยังไม่ฝันเลยครับตอนนี้
ครับยังไม่ฝันเนาะ
แต่มีแต่เลขคำนวณนี่แหละครับ
มีแต่เลขคำนวณเนาะครับผมแต่ว่าเลขคำนวณก็ถือว่าเดินดีเหมือนกัน
ครับผม ครับผม
ครับแล้วก็ พี่ชัยเนี่ยก็ทำช่อง YouTube เหมือนกัน
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผมก็หาแนวทาง
ช่อง YouTube ชื่อช่องอะไร
ช่องน้องเฟสพารวยนะครับน้องเฟสพารวยแล้วก็ชัยนางรองพารวยนะครับผม
ครับในช่อง YouTube เนาะ
ยังไงครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
ครับผมเป็นทีมงานเนาะนะครับผมน้องเฟสพารวย
ครับผม น้องเฟสพารวยแล้วก็ชัยนางรองพารวยครับผม
ครับทางช่อง YouTube เนาะ
ทางช่อง YouTube ครับ
นะครับผมแล้วก็ Facebook
Facebook ก็ชัยนางรองนะครับผม
ชัยนางรอง
ครับผม
เฉยๆเนาะ
ชัยนางรองเฉยๆครับ
ครับผมเนาะก็นี่แหละครับผมสินค้าที่แอดมินนำมาเสนอขายให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องเนาะเป็นหมูแดดเดียวนะครับเป็นของพี่ชัยนี่แหละครับผมเนาะ
ครับผม
นะครับ FC ท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามนะครับผมหมูแดดเดียวของพี่ชัย
ครับ
นางรองนะครับผมติดต่อทางเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมเนาะ นะครับ ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยสนใจติดต่อสอบถามเนาะ
ติดต่อได้เลยครับผมแพ็คละ100 บาทครับผม สดสะอาดทำทุกวันนะครับผม
ครับผมทำทุกวันเนาะนะครับผม
ครับผม ได้เยอะครับ
นิ้วบังเบอร์โทรค่ะพี่ชัยนิ้วบัง
065
เนี่ยบางเบอร์โทรโอเค
ค่ะนิ้วบัง
327 6034นะครับผม
นะครับผมเนาะ
ก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับผม
065 ครับผม0653276034 นะครับผมสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผม
ครับผม ครับผม
100 บาทสดใหม่ทุกวันนะครับผม
สดใหม่ทุกวันครับผมขายดีมากครับผม
นะครับผม ขายดีเนาะคนสั่งเรื่อยๆใช่ไหมพี่
ครับผม คนใส่สั่งเยอะครับผม
ครับผมเนาะโอเคเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ชัยเนาะกับน้องแสน
ครับผม ครับ
นะครับที่ได้นำแนวทางดีๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่จะผมไหว
เออ นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของน้องแสนและก็พี่ชัยสูตรคำนวณนะครับผมเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ